งานรับนักเรียนก็คือคุณครูวรรณภาแก้วเพชรรัตน์นะคะ
การของในโรงเรียนเราด้วยนะครับ การที่จะออกเยอะมากช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ
การบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ประจำจังหวัดสงขลาค่ะ
รู้สึกเป็นเกียรติ และมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งของโรงเรียนราชานุเคราะห์สี่สิบสามจังหวัดสงขลาการพระราชทานสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็นโรงเรียนนักเรียนที่อยู่ห่างไกลและ
มาทำพิธีมอบ ผ้าห่มกันหนาวพระราชทานแก่นักเรียน พระประธานนะครับ
ค่ะเป็นผ้าห่มพระราชทานกันหนาวนะคะ ที่พระราชทาน ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่เป็นประจำเลยก็คือจะเป็นอุปกรณ์การเรียนการสอนนะคะ แล้วก็เป็นอุปกรณ์กีฬานะคะ เพื่อจะได้ใช้ให้ลูกๆนะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ แห่งทั่วทั้งประเทศนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนราชประชานุเคราะห์โรงค้าที่อยู่ในสังกัดของสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษนะคะ สำนักงานคณะกรรมการการ
พร้อมแล้วอ้าวรับเลยลูก
เป็นอย่างยิ่งนะคะว่าในลำดับต่อไปนะคะจะได้รับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์แต่ยังไงผ้าห่มยังก็มีความสำคัญกับลูกๆของเราอยู่ดีนะคะ